ไปครับทุกคน Fire in the hole เรียบร้อยครับทุกคน Double kill เล็งมานานแล้วเพื่อน ตายศพละกัน ตายให้หมดเลย วู้ฮู้ เต้นโชว์เลยครับผมว้า สวัสดีครับชาวเดสเกมทุกท่านผม gongza แล้วก็ Overwatch กันนะครับผมก็วันนี้จะมาเล่น skin เอลนะครับเอล Junkrat นะครับเอลนี่เป็นตัวละคร เป็นตัวอะไรนะตัวที่หูปีกหูปูแหลมๆใช่ไหม นั่นแหละนะครับก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากมายนะครับในช่วงคริสต์มาสจะมีเอลด้วยใช่ไหม นะครับโอ้โห ล้อนี่น่ารักมีไฟประดับด้วยแหละทุกคน ใส่เลยใส่เลย ได้ดู skin แบบ cool ๆเต็มๆหน่อยนะฮะ Junkrat ที่เป็นหนึ่งตัวละครที่ผมว่าหลายๆคนก็ชื่นชอบนะผมว่าน่าจะมีที่มาจาก พี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์นะผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะชื่นชอบนะกันสำหรับตัวนี้กันนะฮะ สำหรับ Junkrat ซึ่งมันก็เล่นไม่ได้ง่ายนะฮะคือผมอาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่แต่ก็จะเล่นให้ดูทุกคนโอเคไปลุยกันดีกว่ามาครับผม Welcome to Blizzard World นะครับนะเจอกันกับ Junkrat นะครับเป็นเอลที่หน้าตาน่ากลัวมากนะครับปกติเอลนี่มันน่ากลัวไหมในช่วง คริสต์มาส ผมว่าเอลอาจจะแบบดูกรุงกริงกรุงกริงแต่มาอยู่ในตัวของ Junkrat นี่บอกเลยว่าไม่กรุงกริงแน่นอนนะฮะปืนก็เรียกว่ามีความเป็นคริสต์มาสค่อนข้างสูงนะครับคริสต์มาสปีนี้ หลังจากที่เห็นเหตุการณ์นะครับก็ว่าใครน่าจะเห็นกันนะครับก็ดูแลสุขภาพด้วยทุกคนนะโอเค ไปครับทุกคน Get I cover ใส่ถุงมือสีเขียวด้วยนะฮะ Running Rat นะครับก็ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับทุกคนนะฮะจะได้ไม่พลาดติดตามไม่ติดตามเลยวะจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะทุกคนโอเคเฮ้ยผมลืมไหมนี่วะ ผมลืมวางอุปกรณ์วางไว้ก่อน ลืมเลย มีตัวมาโดนไหมให้ทาย โดนครับโดนอยู่โดนอยู่ เราต่อนะครับเราสายต่อทุกคน จะมีรถมี Junkrat เอ้ามีตัวติดด้วยวะทุกคน ต่อได้ต่อไปก่อนนะทุกคนต่อได้ต่อก่อน เฮ้ยโดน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 เฉยแล้วขอบคุณครับขอบคุณเพื่อนขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณครับเยี่ยมครับ สวยครับ โอเคขอบคุณครับอ้าวผมติดอะไรเนี่ยเอ้าผมเอ้ารถไอ้นั่นมาชนพังเฉยเลยทุกคน Junkrat โดนโอ้โหอันนี้ยิงฟรีมากยิงฟรีมากไม่มีใครสนใจ รู้นะว่าจะมาทำอะไรนะรู้นะ อ่าแฮ่อ่าแฮ่อ่าแฮ่โอ้เพื่อนจะโทษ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 กลับก่อนกลับก่อน เอาตายเฉยเลยวะ <laughs> อะไรวะยิงมั่วมันก็ตายครับทุกคน มาเปล่าเพื่อนมาเปล่า เรามีมุมยิงครับมุมนี้เพราะเราไม่ต้องเป็นต้องออกไปทั้งตัวครับเรายิงเฉียวๆได้นะ เฮ้ยมีตัวไปไอ้นี่ ไปดิเพื่อน อะไรเนี่ยเฮ้ยเพื่อนอะไรเนี่ยเฮ้ย บ้าเอ้ยไฟเดอะโฮไปเลยปุ๊บจะไฟเดอะโฮเลยอะ ถ้าผมไฟเดอะโฮแล้วโดนเมื่อกี้ผมว่าน่าได้3-4 ตัว ออกไม่ทันครับอุตส่าห์แบบมันเนียนๆ ultimate นะเมื่อกี้บ้าเอ้ยพลาดแต่ใจพลาดครับ ไม่เป็นไร คือบางทีผมหยิบ Junkrat ผมรู้สึกว่าอยากให้ศัตรูหยิบโล่มั่งอ่ะ ไม่หยิบโล่เลยอ่ะ ไปเลยพี่เอ้ยมีวิดีโอเหรออ๋อแอดนะ โอ้โหแอดพี่ยิงฟรีอย่างนี้เลยเหรอครับชุบไหม โอ้ออบ๊อบว่ะ อ๋อบ๊อบไม่อ่ะ <laughs> บ๊อบรู้แหละว่าบ๊อบทำไมวะ <laughs> บ๊อบทำไมครับ โอ้นี่ยังดันไม่เข้ากันเลยเนี่ย โอ้ โหเพื่อนใจเย็นนะครับ เอาไปเลยเอาอะไรวะยิง <laughs> ยิงมั่วๆก็ตายบางทีตั้งใจยิงแทบตายฮะไม่ตายฮะยิงมั่วๆไป โดนเฉย นี่ฮะโยนมาก่อนกับดักฮะฮึบฮึบโยนแถบไว้โยนแถบไว้ทุกคนเอื้อเอื้อเอื้อยิงก่อนนะ ไอ้ยามาเดมาเด แอดว่ะ โอ้ยโอ้ยเพื่อนใจเย็น ตอนนั้นเซิร์ฟปะเนี่ย มีคนชุบด้วยว่ะ โดนทำทุกคนโดนอยู่อะ อ้าวโดนเฉยมันจะมา มันอยู่มันเลงผมนานแล้วบอกเจอเอาเพื่อนชุบขอบคุณมากเพื่อน โหเพื่อนจริงจังปะเนี่ย โอเค เกือบตาย อ้าวบ๊อบด้วยว่ะ บ๊อบ ตายไปเลยครับ ไปแล้วทุกคนไป เก็บเรื่องก่อนดีกว่า โรทอแอสปาเอ้ยโรทออยู่ที่จุด เกิดว่ะเอาตายไปแล้ว สวยครับพี่สวยครับ ไอ้บ้าเอ้ยไม่ทันโอ๊ต โอ้ ultimate ใส่แล้วว่ะ ultimate ใส่ซาเลียครับ <laughs> เฮ้ยเพื่อนงี้เลยเหรอจริงจังปะเนี่ย เพื่อนเข้าไปอย่างนั้นเลยเหรอครับ บ้าไปแล้วอะไรที่แบบละ มาแก้ตัวดีกว่าทุกคน โอ้โห เดี๋ยวทุกคนครับ โอ้จังเขาแดนโตโอ้โอ้ my god โอ้โหเพื่อนอะไรจริงจังไม่ได้เพื่อนโอ้โหไม่ไหวอ่ะ ชุบงี้เลยเหรอ ชุบนี้ก็จัดไปเลยเพื่อนไป หลายรอบแล้วปั๊ม เอาให้หมดครับทุกคน <laughs> เพื่อน ultimate แล้วโอ้โหเรียกว่าศัตรูคือไม่รู้จะหนีอะไรฮะ <laughs> ทั้งเดทไอทั้ง ริปทายครับแม่ <laughs> คอมโบ สวัสดีครับ เกือบตายนะ ยิงไปก่อนนะยิงไปก่อนต่อได้ต่อก่อนครับทุกคนต่อได้ต่อไปก่อนนะ แหมเฉียวหัวเลยถ้าโดนหัวนี่ร้องไห้ทุกคนนะ โดนไปดิครับเพื่อนไปผมได้เรื่อยๆครับผมได้เรื่อยๆผมเป็นแบบ projectile นะครับเย้ยเพื่อนใจเย็นนะครับ เริ่มขึ้นมาข้างบนเร็วจัง บ้าเอ้ย เอาเพื่อนที่เป็นอะไร เอาเพื่อนที่เป็นอะไร ฮะ เอาโดนดูดเหรอเอาโดนดูดครับทุกคน เมื่อกี้เพื่อนที่เป็นอะไรอ่ะ เมื่อกี้กาวิตันกาวิติกฟลักนี้อันนี้โดนอะไรครับเมื่อกี้ ผมไม่เห็นจริงๆจังนะเนี่ย เอาไม่โดนเฉยเลย ยิงไปก่อนครับต่อได้ก่อนผมต่อได้ตอนนี้อู้แรงมาก ไม่มีตัวแทงดันเลยทุกคน นั่นไงล่ะ โอ้ยเพื่อนเฮ้ยแค่ 1.10003 เมตรแค่ ต้องเปลี่ยนพอยต์แล้วล่ะผมว่า เอื้อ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  ไม่โดนใครเลยครับ โอ๊ย โอ้โห กะว่าไม่ให้ออกกันเลยครับผม ปับปับ โอ้โหพอดีเป๊ะ อาติเป็นมาแล้วเหนื่อยผมไม่ค่อยได้ใช้แล้วคือใช้พร้อมกับเพื่อน <laughs> แหมแล้วแบบ แม่โอเค โดนใครไม่รู้อ่ะนัดหนึ่งเออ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  สวยอยู่พี่ บ้าไอ้โดน ไปครับทุกคน Fire in the hole เรียบร้อยครับทุกคน Double kill เล็งมานานแล้วเพื่อนตายศพแล้วกัน ตายให้หมดเลยวู้ฮู้ เต้นโชว์เลยครับผมว้า That's right yeah oh yeah ใจเย็นเฮ้ยใครอะ Junkrat อีกแล้วเหรอเฮ้ยโรถฮอกอีกแล้วเหรอ เออ ต้องยิงก่อนเพื่อน ผมว่าขึ้นมาข้างบนนี่เป็นอะไรที่ดีมากครับ ตรงนี้ก็มุมดีอยู่นะมันต่อได้เลยครับมีมุมมันดีอยู่ไปเพื่อนไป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  เอาโดนดิเพื่อนโดนไปโดนไปดิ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  โดนบ้างไหมล่ะ สวยอยู่เพื่อน ไปเลยเพื่อนไปเด็ดฟิวเลยเหรอ เฮ้ยไม่ตายเหรอ โอ้โหตายดิผมอย่างนี้ เมื่อกี้ไม่ตายเหรอครับ เฮ้ยแมตช์นี้มันอยู่นะทุกคนนะ แล้ว 96% ครับทุกคน ผมมาทางนี้แล้วกัน จังไอ้โรทฮอกอีกแล้วว่ะ โอ้โหรถจะโรทฮอกอ่ะ เพื่อนต้องเข้า point แล้วเพื่อน โยนครับเอานะให้ตาย ไม่ตายด้วยดิ งั้นไปเลยแล้วกันครับไหนๆก็ไหนๆแล้ว ออกไงอะครับ ยากเลยครับทุกคน <laughs> มาเป็นลายครับสนุกสนานพอนะครับผม แต่เล่นยากจริงนะสำหรับผมนี่ Junkrat นี่เป็นตัวละครที่ <laughs> สำหรับผมเล่นยากนะทุกคนในเกมครับอุ้ย gongza ด้วยโอ้โห Junkrat <laughs> น่าจะเป็นช็อตนี้น่าจะใช่ครับทุกคนนี่ครับไอ้แนน บัมเข้าไปฮะไปลงเสร็จปุ๊บ ยิงต่อปุ๊บโยนระเบิดไปหนึ่งลูกบัมเข้าไปฮะปุ๊บปั๊บปุ๊บโยนระเบิดลูกโอ้โหสวยงามครับ แม้ว่าจะแพ้แต่ก็ได้เวทเกมทุกคน <laughs> อ้าว ลุยกันต่อผมมาอ้าวโอเคเริ่มเกมแล้วครับทุกคน ใจเย็นเพื่อนใจเย็น ไปครับโอ้ย ไปเลยพี่ ใครอยู่นั้นวะ โว้เพื่อนใจเย็นมีซอมบ้าเหรอ แต่ละหัวลีแล้ววะหัวลีเหรอเพื่อน โอเคไม่ตายฮะ ไม่มีตัวติดกับดักเมื่อกี้ ไปเลยพี่เอาตีกัน <laughs> โอเค ผมต่อก่อนนะตอนนี้ ผมได้แค่ต่อครับยังไปไม่ได้ครับ ไปเลยพี่ สวยครับ นะรู้นะว่าอยู่นะ รู้นะว่าอยู่นะได้ยินเสียงนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนไปฮะ มาป่ะเพื่อน เพื่อนโยนยกใครอ่ะ เพื่อนยกใครอ่ะ ตายครับปฏิเสธไปเลย ไม่มีใครแล้วเหรออ้าว <laughs> ให้มีใครก็ใส่ก็ได้ครับ <laughs> ให้มีใครแล้วนะเมื่อกี้ดูไม่มีคนแล้วครับ ได้อยู่ครับ อันนาเรายิงโหดอยู่เมื่อกี้หลับกาอากาศเลยครับ นี่เรียกว่าเหงาๆเลยอะบอกเลย อุ้ย มีตัวแฮกว่ะทุกคน โดนนะเหมือนจะโดนนะเมื่อกี้ ยิงครับยิงไปเลยครับ ไปครับทุกคน ไปเอาโดนเฉยเลยอ่ะโอ้โหโยนไกลๆก็โดนครับ ไม่น่าเชื่อเหมือนกัน ไม่ต้องมา โอเคเพื่อน เราต้องเซิร์กแน่ผมว่าสภาพนี้ ไม่ ไปเลยพี่อู้จะตายแล้วน่ะ โรท็อก โอเคเก็บระเบิดไว้ก่อนหนึ่งลูกครับ บอกแล้วยิงมั่วๆเดี๋ยวก็โดนนะครับทุกคน โดนเฉยโดนเฉยโอ้โหสวยมาก บ้าเอ้ยโดดใส่แน่ครับเชื่อผม โอ้โหโดนอย่างนี้ไม่รอดนะทุกคนผมบอกเลยกลับต้องเซิร์กแน่เชื่อผมยังอีกเหรอ ยกใคร ตายครับสวยครับ เฮ้ยตอนนี้เกมเย้ย บ้าเอ้ย เพื่อนชุบด้วยเหรอ อ้าว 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 เมื่อกี้อ้าวเมื่อกี้ไม่ชุบเมื่อกี้ชุบเหรอครับ ฮึบ สวยครับ Fire in the hole บึ้นบึ้นบึ้น ไปกันครับผมลุยกันต่อครับผมไปกันเลย Let's go ครับ ผมโยนระเบิดอะไรผมเนี่ย <laughs> โอเคครับแหม มีลูซิโอครับทุกคน ขวามีครับ เอาตายครับเพื่อนมาอย่างนั้น ได้ไหม สวยอยู่ ไม่โดนเหรอ เอ้าผมไปโดนข้ามพอดีเลยเพื่อนโทษ บ้าเอ้ยเพื่อนผมขอโทษ เอ้าพลาดอีก บ้าเอ้ยมาเปล่า อ้าวโอเคมาพอดี <laughs> มาพอดีเลยครับพอดีไม้พอดีมือเลย โดนพอดี โยนไว้ก่อนครับ ถ้าเป็นด่านแคบๆนี่ Junkrat เป็นหนึ่งตัวที่คุมโซนได้ดีนะครับเพราะว่า คือเขาจะสามารถเรียกได้ว่ากันได้ครับกันได้สบายๆเลยในจุดตรงนี้ฮะ นะครับมาทั้งห้องมาดันมาห้องเนี้ยผมยิงเรื่อยๆเลยครับผมบอกเลย โอเคครับผมไปฮะเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆฮะผมไปเรื่อยๆฮะ ไปเลยครับผม ultimate ไหม โอเค ultimate แล้วกันทำไหนก็ ultimate ละ มีคนเข้า point เหรอครับ มอยล่าทุกคน มาเปล่า มอยล่า <laughs> มอยล่าอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหสุดยอด ไปเลยครับพี่ไปเลยครับพี่ไปครับผมไปเรื่อยๆฮะผมไปเรื่อยๆ ไปครับผมไม่เอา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 อยู่ในรูนั้นนะผมชอบเลยนะผมยิงเรื่อยๆนะ บ้าเอ้ย ยากละมั้งเฮ้ยผมว่าได้อยู่ ไปเลยพี่ไปไป มีเรื่องไหม โอ้ my god ยากยากอยู่ยากอยู่ ไปก่อนครับกลับก่อนครับทุกคนไปแล้วจ้าไว้เจอกันนะครับโอ้โหแม็กคีอะไรมันจะเพลิดเพลินมาเจอแม็กคี แม็กคีบอกว่า อุ้ย มีคนลงมา <laughs> ลงพอดีเป๊ะแล้วทุกคนเมื่อกี้แหมเหงาใจ โอเคครับผม สวยครับแม็กคีตายละ ยิงครับยิงไปทุกคนกับต้องเซิร์ฟออกยังอ่ะ สวยครับ ไปเลยเพื่อน ได้แล้วมั้งผมว่า ดูจาก เพื่อนเข้า point แล้วไหนจริง โอ้ได้อยู่นะบ๊ อบยิงอ่ะโอเคครับผม เมื่อกี้เห็นบ๊อบยิงฟรีครับเมื่อกี้บ๊อบตัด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 เลย
Deine
เฮ้ยยิงเพื่อนได้นะ บ้าเอ้ย งั้นไปเลยละกันครับ ไปเลยละกันครับสวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน <laughs> ตายครับสวัสดีครับ ไม่ เกือบแล้ว เมื่อกี้ก็เกือบแล้ว ดีนะ ultimate มาอ้อมตรงนี้พอดี แม็กกี้คุง ไม่ ตายดิครับพี่โดดมาอย่างนี้ เราชื่นชอบอุ๊ยไม่เอาอุ๊ย บ้าเอ้ยเอามีตัวติดและร่วงคู่เลย สวยอยู่ ไม่มีโวฮอกอ่ะ เพื่อนใช้แล้วเอาโดนสตันครับ โดนสตันที่เหนื่อยครับผมว่าได้3เกมแล้วทุกคน ชอบ3เกมมาแล้วอ่ะ <laughs> ไปครับผมบอกแล้วทีมเราชอบ3เกมไปฮะ
We have an understanding.
นึกอยู่ว่าจะเล่นยังไงดีไปครับบึบฟับโอ้ไอโคอ่ะทุกคน เอาไอโคแห้งนะไอโค ไอ้แล้วก็มีโล่ให้ผมยิงครับ
Let me get you patched up.
ผมได้เลยครับทุกคน บ้าเลย ไปเลยพี่ไปเลย มีทั้งโล่มีทั้ง bubble ครับเมื่อกี้ถ้าไม่มีนะผมว่าผมได้นะ ซาเลียโลมากครับ โอ้แอดมาเอ้ยบ๊อบจะมาหรออ๋อยังนะ 30% ครับ โอเคไปครับ อย่างนี้เลยเหรอโอ้โหอย่างนี้เหรอพี่ใจเย็นใจเย็น โอ้เพื่อนใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ โดนอยู่โดนอยู่ burn โล่ burn โล่ผม burn โล่ผม burn โล่โอเคโดนเมื่อกี้โดนเมอร์ซี่อยู่อะ แม้ว่าจะงงๆกันแต่ก็โดนครับ โดนไปดิเพื่อน จะตายแล้วนะเพื่อนใครให้นู้นวะ มาขี่ฝั่งนู้นเหรอฮะ โอเค โอ้โหแล้วผมหนีเสือป่าจระเข้ครับทุกคนหลบแม็กคีด้านนี้ เจอไอ้นี่ฝั่งนู้นแม็กคีตายไหมตายครับโอเค บ้าเอ้ยพลาดเลย พลาดตรงมาเจอแม็กคีเนี่ยแหละพลาดตรงมาเจอซิกมาเนี่ยแหละอึ๊บ ยึด point ไม่ได้เหรอเนี่ย เพื่อน อ่ะขึ้นไปเลยเพื่อน อ่ะบ๊อบไปแล้วฮะ ไม่ต้องลงเพื่อนไม่ต้องลง เอาบ๊อบยิงอะบ๊อบยิงฟรีละนะครับ ไปเลยพี่โอ๊ยโดน stun เอาแล้วโดน stun เสร็จโดนทางนี้ต่อ เพื่อนชุบเหรอ ขอบคุณครับ กลับก่อนครับกลับก่อนครับ โอ้แรงเกินไป แรงเกินโอ้สวยมากครับสวยสวยแอดจัดการได้ดี ช่วยผมด้วยผมทำได้แค่นี้จริงๆ ไปเลยพี่ไปเลยไปเลย แต่ว่าผมจะอ้อมหลังนะติเมตอะดีไหม ถามใครเนี่ย ฮึบโยนมาก่อนฮะ โยนใส่แม็กคีครับทุกคน ไปครับทุกคนไปเลย ultimate แล้วกันครับไปเดอะโฮครับทุกคน เอ้ยแล้วโอ้โหแล้วมันวางพอดีไง เอา อันนา เอาติดครับอ๋อได้อยู่ครับยังได้อยู่ฮะ
Never die.
ตายนูนครับ มีใครตายไหม ยิงออกไปแล้วฮะ บ๊อบไปแล้วฮะ
Helden sterben nicht.
โดนตีกับดักครับทุกคน ตายดิพี่ นั่นแหละต้องติดกับดักหน่อยแต่ว่าเพื่อนชุบอีกแล้วขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้ผมทำอะไรไม่ได้แล้วทุกคน อะไรวะเนี่ยเพื่อนเฮ้ยเอาโดดเข้าไป ไปโดดไปโดนเฉยเลยบ้าเฮ้ย บ้าเฮ้ยผม ไปดิเพื่อนไป ตัวอะไรวะ ไปเลยพี่มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับมันยึดไปแล้วเพื่อน โอเคแล้วพี่ ยิงไปก่อนฮะอันนี้เป็นมายัง ไปแล้วทุกคนไปครับ บ้าเอ้ยอย่างน้อยก็ได้อย่างน้อยก็ได้เมอร์ซี่ครับ อ้าวได้เฉย ได้อยู่เพื่อนไป ตายไปดิเพื่อนนั่นแหละสุดท้ายแล้วเพื่อนฆ่ามัน เออ สุดท้ายแล้วปะ บ้าเอ้ย ไปเลยพี่ไม่ต้องเข้ามาแล้ว อ้าว ได้เฉยทุกคนสุดยอดครับ มาชนะสักเกมแพ้สักเกมไม่เป็นไร นะครับสุดยอดสุดยอด เดือดอะเดือดมากทุกคนโคตรเดือดเลย พฤติเกมครับเป็นของแฮมมอนน่าจะเป็นช็อตที่ชนแล้วตก2คน ใช่จริงนะครับไปแน่น เติดมาแล้วครับอ๋อปั๊บไป2ครับ ปั๊บลงพื้นใส่หน้ายิงรัวโอ้โหโดน stun มาไม่เป็นไรครับแต่ก็เดือดๆกันไปเกมนี้ ผมไม่ติดอะไรเลย <laughs> โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วครับกับ Junkrat ที่เป็น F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  นะครับผมก็เป็นหนึ่ง skin ที่สวยงามดีนะครับแล้วก็เป็นอาทิตย์แรกนะฮะก็รอดูว่า skin ต่อไปจะเป็นตัวอะไรนะครับผมก็จะรีบๆลงให้ทันแล้วกันโอเควันนี้คงมีแค่นี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ gongza ผมสำหรับวันนี้เอาไว้เช่นกันทุกคนสวัสดีครับ